พ่อรักลูกมาก อยากให้ลูกมาหาพ่อ ตอนนี้พ่อไม่รู้ว่าลูกอยู่ที่ไหน
ผู้ชายคนนี้ชื่อลุงต่ายค่ะ วอนโซเชียลช่วยตามหาลูกๆที่พลัดพรากจากกัน ซึ่งเรื่องราวของคุณลุงถูกโพสต์ในกลุ่มพิษณุโลกบ้านเราค่ะ โดยคุณประภาพร เธอได้เขียนเรื่องราวไว้ว่า ช่วยคุณลุงต่ายตามหาลูกด้วยนะคะ เจอคุณลุงกำลังเข็นรถเก็บของเก่า ด้วยแขนขวาแค่หนึ่งข้าง เพราะแขนซ้ายพิการใช้งานไม่ได้ เนื่องจากอุบัติเหตุรถชน ตอนนี้คุณลุงไม่เหลือใคร แขนพิการไม่มีบ้าน ลุงบอกว่า อยากรู้ว่าลูกคิดถึงพ่อบ้างไหม แต่พ่อคิดถึงลูกสุดหัวใจ คุณลุงรู้เพียงว่า ลูก2 คนทำงานอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ ลุงต่ายชื่อจริงชื่อว่าวันชัยยิ้มละมัย อยู่จังหวัดพิษณุโลก ลุงมีลูกชายชื่อธวัชชัย ทำงานก่อสร้างเป็นช่างเชื่อม และลูกสาวชื่อวันดี ทำงานเป็นช่างปูนค่ะ ซึ่งในเนื้อความมีหนึ่งประโยคที่ฟังแล้วปวดหัวใจมากๆเลยค่ะ คือคุณลุงได้บอกว่า คุณลุงเคยคิดสั้นค่ะ แต่กลัวว่าจะไม่ได้เจอลูกอีก
พ่อรักลูกมาก อยากให้ลูกมาหาพ่อ ตอนนี้พ่อไม่รู้ว่าลูกอยู่ที่ไหน
เป็นกำลังใจให้คุณลุง ภาวนาให้ลูกๆของคุณลุงเห็นโพสต์นี้ ขอแรงโซเชียลช่วยแชร์ออกไป เพื่อให้ความหวังของคุณลุงเป็นจริงด้วยนะคะ